วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง challenge ก็คือว่าอยากจะดูหนังในโรงนะฮะ เรื่อง Avenger Endgame จริงๆก็เข้ามาได้ประมาณ 2 อาทิตย์ละฮะวันที่ผมถ่ายวิดีโอเนี่ยนะฮะเจ้าตัวน้อยนี่ก็ 2 เดือนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูหนังกันเป็นโรงแบบ drive thru movie นะฮะยังไม่เคยลองเหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าได้ดูหนังโรงแล้วก็สามารถเอาเด็กไปด้วยได้ เข้าไปเลยลูกอึ๊บ ต้องเอาถุงเท้าให้มันไหมอะสิเอาถุงเท้ามาหน่อยเออไม่ต้องห่มเดี๋ยวห่มผ้าเอา แป๊บนึงครับลูก โอเค เรียบร้อย ไม่ต้องแน่นมากนะสิเนาะ อุปกรณ์ที่2ที่เราเตรียมไปด้วยก็คือ อันนี้ครับ เขาเรียกว่า On the Go Baby Dome พิสิทธิ์ส่งมาให้นะครับ จากซานฟรานเป็นสปอนเซอร์หลักต้องขอขอบคุณพิสิทธิ์มาณที่นี้นะจะเป็นงานแรกที่เปิดใช้นะครับเพิ่งเปิดใช้เลย มันพับได้ด้วยนะ แต่ว่าสีพับเป็นไหมหรือโยนมันเข้าไปทั้งโดมอย่างนี้เลย มันพับยากปะ โอเค ดูน้องชอนน้องชอนรอแล้ว <laughs> อยู่นิ่งๆนะลูก เดี๋ยวพ่อมาแป๊บหนึ่ง โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอานี่เข้ารถก่อน บ้านก็แคบเหลือเกิน อุ๊ปส์ พาลูกไป เดี๋ยวพ่อพาไปดูหนัง
ห้องสีของการอบ UV
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการเตรียมไป ดูหนังนะฮะ อันนี้ของอาโกปลานะครับ สปอนเซอร์อีกแล้วนะฮะ อุปกรณ์อันนี้ของพี่เศษเปลี่ยนผ้าแพมเพิร์สทุกอย่างเต็มพร้อม แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาลูกขึ้นรถนะฮะ โอเคลูกไป ไปลูกลูกลองแล้ว โอเคโอเค เอาไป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  หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ด้วยความที่เราอยากดู Avenger Endgame มากนะครับผม ตอนแรกวางแผนกันว่าสับกันดูไหม คือเหมือนแบบคนนึงไปดูรอบเช้า อีกคนนึงดูลูก แล้วก็สับกลับมาอีกคนนึงไปดูลูกพอดีซีเขาก็เหมือนไป search ไป search มาไปเจอ Movie Drive Thru ก็คือเหมือนแบบว่าขับรถ จ่ายตังค์แล้วก็เข้าไปดูหนังได้เลย ก็เลยจะไปลองใช้บริการนี้ดู เพราะสามารถเอาลูกไปได้ด้วยนะฮะ ผมก็ได้ดูพร้อมกัน ซึ่งราคาตั๋วเขาก็บอกว่าไม่แพงมากเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดอีกแล้วกัน แต่เขาเหมือนประมาณว่าเขาขอความร่วมมือก็คือเหมือนช่วยซื้อน้ำเขากินซื้อของกินเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาบอกเขาชาร์จค่าตั๋วก็ไม่ได้แพงอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกทีนึงว่า ค่าตั๋วค่ากินอะไรยังไงเท่าไหร่ แต่ซึ่งระหว่างทางมันก็ไกล ซึ่งตอนนี้ผมก็หิวแล้ว ก็เลยจะ drive thru อีกเหมือนกัน จะ drive thru ไปซื้อ Taco Bell กินก่อนนะครับผม นี่ครับถึง Taco Bell แล้วนะฮะ <laughs> ซีอะไร ซีเอา quesadilla mini เหรอ
เธอเอาอะไรอะ
ไม่รู้อะ
เขาไม่กิน
May I get number 14 with steak? Pepsi. Give me 1 second. And mini chicken quesadilla, please. May I change the Pepsi to Sprite? Yeah, that's fine. Yeah, that's fine. Yep, that's it.
No, thank you, appreciate it.
Very nice.
You too. ตอนนี้เราก็ได้อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลาก็ขับไปกินไปได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือขอ GPS ครับคุณณชา เดี๋ยวเราจะขับรถไปดูหนังกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันที่โรงหนัง เป็นอาหาร finger food ที่รู้สึกสะดวกดี สะดวกกว่าเบอร์เกอร์อีก เบอร์เกอร์มันต้องใช้2มือกิน แต่อันนี้มันแบบใช้มือเดียวกินพอได้อยู่
สเบอร์รี่
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันกินเสร็จ เดี๋ยวอัดต่อ เดี๋ยวเธอเล่าว่าเท่าที่เต็มตัว
ไป
ซีก็กำลังอ่าน instruction ว่าครั้งแรกไปต้องทำตัวยังไง โอเคซีอ่านแล้วสรุปได้ใจความว่ายังไงบ้างนะ ข้อแรกคือ
ห้ามเอาอาหารเข้าไป
ห้ามเอาอาหารเข้าไปก็คือเหมือนอย่างที่บอกตอนแรกก็คือว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ชาร์จค่าตั๋วแพง ก็ช่วยไปอุดหนุนเขาหน่อยละกัน เขาก็ขายอาหารไม่แพงนะ อะไรอย่างนี้ โอเค ข้อ2
ให้ไปก่อน
โอเค สรุปว่าเมื่อกี้ที่ซีบอกก็คือว่ามี2แบบแบบแรกก็คือ mainstream เขาบอกเป็นแบบเหมือนแบบสมัยก่อน ที่ว่าขับรถไปจอดเหมือนดูหนังกลางแปลงบ้านเราแต่ดูในรถ แล้วก็จอดรถอยู่หน้าจอ อย่างที่2ก็คือว่าเป็นจอหนังกลางแปลง เราก็จะมีสวน
เป็นหญ้าหย่อมข้างหน้า
เหมือนหญ้าหย่อมๆแล้วเหมือนบ้านเราที่ไปนั่งข้างหน้า แล้วรถก็จะอยู่ข้างหลัง ประมาณนั้น
แล้วก็มีพื้นที่ให้รถจอดข้างหลัง
มีพื้นที่รถจอดข้างหลัง ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง มันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าหันหลังเข้าก็คือเอาท้ายจอดหันหน้าเข้าจอ เอาท้ายเข้าจอ แล้วก็เปิดท้ายรถปุ๊บก็สามารถนั่งข้างหลังแล้วก็ดูได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีเขาจะมีเหมือนบอกว่าให้จอดว่ารถเราคุณเนี่ยไซส์ไหนความสูงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยจะมีเขาจะแบ่งไว้ให้ว่าจอดตรงไหนจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรได้มุมมองที่ดีใช่ไหมก็เดี๋ยวเราขับรถต่อนะครับให้ชมวิวข้างทางไปก่อนแล้วกัน นี่คือวิวสองข้างทางนะฮะ อากาศดีดีสปริงเขียวเขียว นี่เคยมาส่งข้าวถึงเนี้ย
หน้าตาจะต่าง
วิวที่ขับมาไปกำลังจะไปดูหนังนี่แบบประทับใจดีฮะ ได้ feel เหมือนขับอยู่ที่นิวซีแลนด์เกาะเหนือเลยฮะ ยังสู้เกาะใต้ไม่ได้แต่ว่า มันก็เป็นเขียวๆธรรมชาติธรรมชาติดีฮะ อันนี้นะฮะ
ปิดซันรูฟได้ไหม
ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกประมาณ2ไมล์ตอนแรกผมนึกว่าขับเลาะป่าแล้วก็เดี๋ยวก็คงไปเจอเมืองหรือเป็นเวิร์งที่เหมือนแบบเหมาะกับเป็นโรงหนัง ซึ่งดูจากท่าทางแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เลยนะฮะก็เนี่ยเราดูกันไปนะฮะว่าถึงแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะฮะ And have a great time. Welcome.
เอาอะไร
Grove
เอา
tickets.
Hi.
Hi, welcome to the drive-in. How are you doing today?
Good.
Are you here for Detective Pikachu or Avengers?
Avengers.
Avengers.
Avengers?
Two adults and one baby.
Okay, it's gonna be $12.
$12.
And did y'all want to watch from your car since you have the baby?
Yeah.
Yeah.
Okay.
It's my first time, so.
Oh, we're glad to have you. That's our normal pricing.
Okay.
It's $6 for an adult tonight.
Right, thank you.
Enjoy.
ใช่ไหม Hi. Good.
Main screen or the Grove? The main screen?
Grove.
Oh, the Grove? Okay. Did y'all bring chairs? Okay, y'all gonna sit in your car and watch it?
Right, we get the baby, so.
Okay, are y'all planning on backing in and watching it from the rear or just sitting forward?
Just a forward.
Okay, follow me. I'll show you where to park.
Okay, drive forward. Okay. โอ้ยมันฉายได้สองเรื่องเว้ยมันมีเรื่องนี้กับเรื่องนี้
ใช่
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผม ซึ่งเฮ้ยมันก็เจ๋งดีนะ คือแบบฉายหนังกลางแปลง ก่อนว่ามันไม่ให้สตาร์ทเว้ยมันให้ใช้แบตเตอรี่
ใช่ มันให้ใช้แบตเตอรี่
จอดได้ใกล้ๆได้เลย โอเคเดี๋ยวมานะ
ใช่
ไปถ่ายรีวิวก่อน ก็จอดรถเรียบร้อยนะครับ โรงที่เนี่ยนี่ฉายได้สองเรื่องก็คือ เรื่องที่เราดูอันนี้คือ Avenger คือข้างหลังผมจะเป็น Avenger อันนี้นะฮะ แล้วอันนู้นน่าจะเป็นอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องอะไรวะ ไม่รู้แฮะ อีกเรื่องนึงเนี่ยผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ซึ่ง Mainstream เนี่ย ก็คือว่าจอดดูในรถเลย ซึ่งอันนั้นนะเขาจะมีแต่ Mainstream อย่างเดียว ก็คือจอดรถติดหน้าจอเลย แต่ของเราเนี่ยเขาแบ่งเป็น2โซนก็คือจะมี Grove ก็คือว่าเป็นหญ้าจอดรถตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เอาเก้าอี้ไปนั่งดูตรงนู้นนะฮะ หรือว่าจะจอดรถตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ดูในรถ เราเลือกที่จะจอดดูในรถ ซึ่งจอดดูในรถเนี่ยก็เลือกได้อีกว่าจะหันหน้าจอดรถหันหน้าเข้าไป หรือจะหันหลังแล้วเปิดท้ายก็ได้นะฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งแบบน่าสนใจดี โอเค จอหนังก็จะอยู่ประมาณนู้นนะฮะ ก็พอได้ก็เหมือน ก็น่าจะดูรู้เรื่องอยู่นะ
คุยเหี้ยอะไรวะ
ตอนนี้เราก็
เปิดหลังรถ
เต็มตัวนะ
ไปเปิดหลังรถ
นี่ทำอะไร
เรามีเพยาส่วนตัวไปวางได้
เธอจะเปลี่ยนผ้าอ้อมมันตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ ไม่เปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนตอนไหน
เธอก็จะเปลี่ยนผ้าอ้อมลูกก่อนนะครับผม
โอเคยูจะไปวางไอ้นั่นตรงไหนก็ไปวาง
โอเค
มันวางไม่ได้
ก่อนที่หนังจะฉายนะครับ เราก็เตรียมตัวเปลี่ยน diaper ให้น้องชอนก่อนนะครับ
ชีวิตพ่อลูกอ่อน
นี่นะครับมาดูหนังเอาน้องชอนเอ้ยเดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหล
เฮ้ย ดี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 
เราก็มาซื้อของกินกันก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยเข้าไปดู มี playground ด้วย มีป๊อปคอร์น ปุ๊บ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 น้องชอนเป็นไงครับ ดูหนังดู Avengers เขาก็จะมา สามารถซื้อของกินกันได้ก่อน มีเด็กเล่นด้วยแล้วเมื่อไหร่น้องชอนจะมาเล่นได้เหรอเนี่ย มันโอเคไหมหน้ามันไม่ค่อย
กินหนัง
แล้วก็เจอความประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้อยากเข้าห้องน้ำปวดฉี่ ตอนแรกก็นึกว่าแบบโอเคมันเป็นโรงหนังเปล่าๆห้องน้ำน่าจะสกปรกอะไรห้องน้ำสะอาดมากครับ เหมือนห้องน้ำห้างแอร์เย็นด้วยมีแอร์ด้วยนะฮะ อันนี้คุณแม่สีก็พยายามให้นมน้องชอนอยู่นะฮะโดย มีผ้ากันนะฮะ
ไม่ได้เป็นบ้าเป็นเสื้อ
เป็นเสื้อกันนะครับ
เสื้อมันย้วย
เสื้อมันย้วยเลยสามารถคลุมไว้อย่างนี้ได้นะครับ
ปิดไว้
ได้ครับผมเต็งพร้อมยัง พร้อมยังกับตัวเองอ่ะ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศหลังดูหนังเสร็จนะฮะ ซึ่งก็มืดกันตื้อๆก็น้ำมันจริงๆก็วิ่งได้อีก30ไมล์แต่ว่าถึงบ้านก็ประมาณ40ไมล์แต่ว่า ด้วยสภาพสถานการณ์ รอบๆ แต่ที่ขับมาก็เห็นแล้วว่ามันค่อนข้างจะมืดและเปลี่ยวก็เลยคิดว่าเอาน้ำมันเต็มถังไว้ดีกว่า นะฮะก็ขับรถเร็วที่นี่ก็ต้องระวังตำรวจกับระวังกวางนะครับถ้าในเมืองอาจจะมีเป็ดด้วยที่ต้องคอยระวังนะฮะ นี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้นะครับผม